แต้มแรกของวันนี้ มาแล้วครับ นานะ ดู ชุลมุน วุ่นวายเลยทีเดียว กำลัง จะลงไปตักแล้วครับ มาดูกัน ว่าไซส์จะสวยขนาดไหน มาแล้วครับ ขึ้นน้ำมาแล้ว กำลังจะตักแล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว ขึ้นน้ำมาแล้ว ยังไม่ยอมอีก ตักรอบสองเรียบร้อย ยี่สกนะครับ ไซส์กำลังสวยเลย ไซส์ 2-3 โล โอเคครับ นะฮะแต้มแรกของค่ำคืน ยี่สก